บรรยากาศ เคาท์ดาวน์สะพานพุทธนะครับครับ เคาท์ดาวน์ครับสะพานพุทธครับ คนเยอะครับวันนี้ คนจากไอคอนสยามนะครับ ดูจุดใหญ่จากไอคอนสยามเลยสวยมากครับ พวกเคาท์ดาวน์2026นะครับ จากสะพานพุทธนะครับเปลี่ยนข้างหน้าแล้วเป็นไอคอนสยามนะครับ ดูบรรยากาศครับคนเยอะมาก ตรงด้านหลังนะครับด้านหลังก็สวยนะครับ ตรงข้ามไอคอนสยามก็สวยนะครับสะพานพุทธคนเยอะมาก ครับ แน่นเลยครับแน่นเลยครับ จุดนี้ก็สวยนะครับจุดนี้ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปทางฝั่งธนนะครับตอนนี้ สวยมากครับ ดูคนรอบสะพานพุทธนะครับเต็มเลยนะครับดูบรรยากาศ ภูเขาดาวนะครับวันนี้เคาท์ดาวน์ สะพานพุทธนะครับกรุงเทพมหานคร คนเยอะมากครับทั้งชาวไทยและต่างชาติครับ ดูครับ ดูจุดใหญ่จาก ไอคอนสยามนะครับ บนสะพาน พระปกเกล้าตรงนั้นก็คนเยอะครับ สุดยอดครับสวยงามอลังการ เคาท์ดาวน์สะพานพุทธนะครับ พลุจากไอคอนสยาม บรรยากาศคึกคักมากครับสวยงามครับ ครับ มีคนบนสะพานพุทธนะครับเต็มเลยครับ ทุกปีเลยนะครับเนี่ย เคาท์ดาวน์บนสะพานพุทธเนี่ยคนเยอะครับ มอง ได้หลายๆจุดในกรุงเทพมหานครนะครับที่มีการ จุดพลุเคาท์ดาวน์นะครับ ตอนนี้เป็น แลนด์มาร์กเลย ผู้คนจาก ทั่วโลกนะครับดูนะครับ มีฝรั่งต่างชาติก็เยอะนะครับดูครับ คนแน่นเลยครับตอนนี้พลุก็ การแสดงพลุจบลงไปแล้วนะครับพลุเคาท์ดาวน์ ดูครับดูสังเกตดูแล้วต่างชาติเยอะมาก ตั้งใจมาเคาท์ดาวน์ประเทศไทยกันเลยนะครับ จุดสะพานพุทธเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเจนนะครับหลายๆจุด นะครับ คนเยอะครับคนเยอะ สนุกสุขสันต์นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ในปีใหม่นะครับ2026นะครับ ให้ชมบรรยากาศ บนสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาตัวนั้นคนเต็มเลยนะ สะพานพระปกเกล้าสวนลอยฟ้าเจ้าพระยา สะพานพระปกเกล้าขาเข้าขาออกนะครับสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาอยู่ตรงกลางนะครับคนเยอะเลยแน่นเลยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ชมได้ ชัดมากครับ คนแน่นเลยครับบนสะพานพุทธนะครับ ทั้งสองฝั่งนะฝั่งที่ลงไปฝั่งธนแล้วก็ฝั่งพระนครนะครับ สนุกสุขสันต์ครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดปีตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ